โอเคครับ สวัสดีกันด้วยครับ ผม p f TV ครับ ฉลอง ห้าสิบ ซับสไครบ์ ครับ วันนี้จะมาสอนทำกับดัก ทำกับดักให้ดู ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ผมไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ ลงวันละคลิปหนึ่งสอน เออ อาร์ตวิดีโอ เพื่อนขอ โอ้โห ภาพนี่ผมคือผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ประมาณนี้ โอเค เตรียม เอ้ย ตั้งค่าก่อน ผมจะรีบหน่อยนะครับ มันถ่ายได้แค่ห้านาทีครับ ไม่เป็นไร หาไม่เจอก็ เออ อยากเห็นคนไทยบินได้ใช่ไหมครับ พี่ตูนเคยบอกเอาไว้นะครับ เตรียมตามนี้ครับ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ ทำตามนะครับ ทำตามนะครับ ทำกี่บล็อกเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลยครับ อ่า ผมก็ทำประมาณนี้ โอเค ขุดหลุมตรงกลางเอาไว้สัก นี่
ยอมรับ ฟังนะสื่อก็ไปขยายความกันเรื่องทุกวันนะ แล้วมันจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองมันก็สนุกนะครับ นะไม่ใช่ว่าใครดีใครชั่วใครชนะใครแพ้ทำหมดหมดนะอันนี้เพราะฉะนั้นไม่อยากให้หัวข่าว
ครับรีบทำ
กับเชียร์มวยเชียร์กีฬามีใครแพ้ใครชนะมีใครแพ้หรอกครับแล้วไม่มีใครชนะด้วย นะประเทศจะแพ้ นะคนก็เดือดร้อนนะทุกคนต้องมีสติใช้สติปัญญาแยกแยะให้ออกนะครับ
ผ่านมานะครับ
แพ้เสียภาพลักษณ์ของประเทศเสียความน่าเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศ สื่อออนไลน์เหมือนกันนะครับขอเตือนนะครับท่านอาจจะคิดว่าเออผมจำไม่ได้ใครตามได้ นะวันหน้าก็ก็ตามได้เองนะเพราะมันสื่อออนไลน์อยู่แล้ววันนี้ วันนี้จำไม่ได้วันหน้าก็จำได้ นะผมไม่ได้ขู่นะเพราะนั้นวันหน้าจะมีอุบัติเหตุก็พยายามหลักฐานที่ไปนะประเทศเราเป็นประเทศไหนนะครับแล้วก็สาธารณสุขโลกด้วยพุทธศาสนาสอนให้คน
อ่ะ
อย่ามาตีกัน
เป็นไหมครับวาง
ในเรื่องของการปรองดองนั้น
ปึ๊บ ขึ้นนี่แล้วก็
คณะกรรมการปปชเตือนกันนะครับ นี่ก็มีหลายคนออกมาพูดจา ไม่เสียหายก็ไม่ไม่ได้ผลหรอกนะครับ โทษบางคนได้รับการประกันตัวออกมาก็มาขู่ต่างๆเลยว่าเหตุผลนะถ้าไปเหตุผลจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำไมท่านจะปลุกระดมคนอะไรอีกหรือ นะทำให้คนต้องตายเท่าไหร่แล้ว
โอเค
จะหรือแล้วใครจะ ออกมาให้เขาหรือ นะ พวกก็บอกว่าต้องมีเลือกตั้งไม่ได้ใครที่ทำ
ขึ้นสูงมา ถ้างงก็ค่อยดูย้อนคลิปนะครับ
นักศึกษาตกงาน
ผมก็งงเหมือนกัน
นะ
ไม่ได้ทำนานไม่ไม่ได้ลงคลิป
นั้นผมไม่อยากให้ใครกรณีมากนะครับ คนส่วนน้อยนะก็เป็นความเห็นไม่สร้างสรรค์ สังคม